ห้าสี่สามสอง
โกโก้ตื่นแล้วยังคะ
โกโก้ตื่นหรือยังคะ
ตื่นแล้วค่ะแล้วการตื่นครั้งนี้คือตื่นยาวทุกคนพร้อมหรือเปล่าเออ
เออ
ถามมาเลยค่ะ
หลายคน
ยังไงคะกับบทบาท พี ดี
ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็อยากขอบคุณพี่ณวัฒน์ที่ให้โอกาสหนูให้สให้ประสบการณ์ที่แบบเฮ้ยวันนี้มันได้ใช้จริง ๆ แล้ว แล้วหนูก็จะใช้มันแต่คือการทำงานถ้าหนูทำงานจริงๆหนูทำงานจริงๆนะบางทีอย่าเกลียดหนูนะเพราะว่าบางทีหนูแบบเยอะ
อืม
ไม่การที่เราเยอะแล้วเราทำงานให้เป็นคุณภาพแต่บอกว่าอย่าเพิ่งเกลียดหนูหนูอาจจะเยอะแล้วหนูได้ความรู้มาจากพี่ณวัฒน์จริง ๆ ถ้าจะว่าหนูก็เหมือนว่าพี่ณวัฒน์อย่าว่าหนู
คือเรียกได้ว่าถอดแบบสำเร็จของบอสมาทำการบริหารของเรา
<laughs> ทำไม ไม่ มันก็เป็นโอกาสที่ทำให้หนูได้ได้ทำงาน เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าจะเป็นยังไงนะคะ
อืมค่ะ
แล้วอยากอยากตัวเราอ่ะอยากจะประกวดอีกไหมคะ
แฟนนางงาม cheer up อ่ะแฟนนางงาม
พูดถึง
cheer up มาให้เรา
อ่ะก่อนก่อนที่แฟนนางงามจะเชียร์คือ หลังจากที่พี่ณวัฒน์ประกาศว่าได้ทำ Miss Universe Thailand หนูก็
ค่ะอ่า
direct เลยค่ะ
อ่า
เออ
ไม่กล้าโทรเดี๋ยวแบบเผื่อเขาไม่ว่าง ถ้าเขาไม่ว่างแล้วเขาไม่รับสายเราจะแบบนอย
ค่ะ
เออ
เฮ้ยไม่อยากพูดเลยอ่ะ
เออ
เออ
เป็นครั้งแรกที่พูดนะคือหนูบอสค่ะ direct ไปใน ไอ จี ถ้าอยากดูเดี๋ยวมี เดี๋ยว
โอ้
เดี๋ยวมี
ย
มีหลักฐาน
เออเออเอออ่ะอ่ะอ่ะ
แป๊บหนึ่ง
มันโชว์ได้เหรอ
เอาที่โชว์ได้นะคะ
ได้โชว์ได้ ก็เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งมันต้องมีหลักฐานบอสไม่ว่าหรอกจริง ๆ เชื่อหนู
โชว์โชว์หลักฐานหลังจากที่บอสประกาศ
อ่าดูนะ
Miss Universe
ดูนะ ดูนะ
เออ
อายว่ะจริง ๆ หนูอายมากเลย
นี่คือสดเลยนะเนี่ย
มันเน็ตมันช้ามากเลยแป๊บนึงนะ
ก็ใช้เน็ตวันละเก้าบาทหรือเปล่า
เออ
อ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่ะทุกคนซูมเอาเองอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ดี เอ็ม ตรงหาบอสอ่า
โอเค หนูบอกว่าบอสคะถ้าหนูอยากมาประกวด MUT สองพันยี่สิบห้า บอสอนุญาตให้หนูกลับมาประกวดไหมคะ ให้ทุกคนทายว่าบอสตอบมาคำเดียวว่า
อนุญาต
ว่าว่าอะไรว่า
ได้ได
ได้
้
ได้สิ
สิ ได้สิ
เพื่อ อ่ะ แล้วหนูก็ตอบกลับไปว่าเพื่อบอสตลอดไปค่ะ หลังจากนั้นก็คือจบการสนทนา
เออ
อ่า
เสร็จ
คำเดียวสั้น
นี
คำเดียวสั้น
่
อายนะจริงๆ แต่ว่าเราก็เราก็จริงใจเราพร้อมที่จะบอกทุกๆคนก็เนี่ยแหละค่ะประมาณนี้โอเคพอแล้ว
ค่ะ
ๆหลังจากที่บอสบอกว่าเพื่อเป้าหมายความ
อ่ะละ
ก็
คิดเราเปลี่ยนเลยไหม
ก็เปลี่ยนเลยเลิกเลย
เอาเหรอ
จักรวาลไม่ต้องแล้ว
เออ
ไปทำงานอย่างเดียวบอสบอกว่ามาทำงานดีกว่า เธอจะประกวดทำไม
อืม
ในใจหนูนะ ประกวดทำไมของเขาคือ ประกวดไปก็ไม่ได้หรือเปล่า
ๆหรือว่าเขากลัวเราเหนื่อย
เออ ไปทำงานดีกว่าอะไรอย่างงี้ก็โอเคเข้าใจค่ะ
อืมเราก็มาในบทบาท
ก็เลย
พอดีบอลไม่อยู่ไทยพูดถึงได้
อ่า
ใช่ไหม
นอยไหมโดนบอสเบรก
ไม่น้อยถ้าไม่ถามเขาแล้วไปประกวดนะ
จะโดนกว่านี้
สตอรี่ส้มใกล้ฉัน
อุ้ยน่ากลัวมาก
เราก็มาในบทบาทของพีดีเลย
มันกลายเป็นพีดีเลย
ก็เลยได้โอกาสมาทำเอ่อนครราชสีมา
อืม
หนองคายและมุกดาหารค่ะ
แปลว่าเหมือนเราก็ต้องรู้ว่าความตั้งใจของมิสยูนิเวิร์สที่บอสอยากได้เป็นยังไง เราก็
รู้แล้วมันเหมือนมีโอกาสที่แบบฉันได้โชว์ศักยภาพแล้ว แล้วเราเรามีอะไรเราเราสอบถามบอสได้ อะไรอย่างงี้ค่ะ
ก็แปลว่าถ้าเราเลือกแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องไปลึกสุด
เอ อ มันต้องลึกแน่นอน ก็สามจังหวัด จริงๆการแข่งขันมันมีเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดใช่ไหมแต่พอมีสามจังหวัดปุ๊บ
ใช่ใช่
เราก็แข่งกันสามจังหวัดไปด้วยเลย
เออ
หนูก็เลือกของมุกดาหารไง
ยิ่งในหัวเมืองด้วยนะ
เออ
จริง
แล้วหนูก็มิสแกรนด์นครพนม เราก็ชอบอีสานอยู่แล้ว
อืม อืม
ก็ ก็ไม่รู้สิคะ ก็ต่างคนต่างคัดคนดีๆอะเนาะ
อะอย่างสามจังหวัดกลัวไหมเพราะหลายจังหวัดที่ประกาศรถทูมีแต่ตัวแม่ทั้งนั้น
หมายถึงอะไรนะคะ
ตัวแม่แบบอย่างเช่นวีนามได้แล้วอย่าง
ให้มันได้มงของจังหวัดเราก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปสู้กัน ความสามารถใครความสามารถมันมีอะไรก็โชว์ จริงๆถ้าเรามัวแต่ไปกลัวเขาอะเราว่าเราไม่ต้องประกวดดีกว่าไม่ต้องทำดีกว่า
เออ
คือการแข่งขันหนูว่า ถ้าเรากลัวกลัวกลัวอยู่ในใจแต่อย่าอย่าให้ใครได้เห็นว่าเรากลัว
ค่ะ
การประกวดที่หนูประกวดหนูก็กลัวพลอยเหมือนกันนะสองพันสิบเก้าหนูก็เก็บเอาไว้ในใจ
อ่า อ่า
ว่าแบบเอ้ยฉันกลัวเธอเธอก็กลัวฉันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรถ้าเกิดสมมติเราได้ตัวแทนของแต่ละจังหวัดแล้ว เราก็จะมา brief กันเราจะขอให้น้องๆเปิดโอกาสและเปิดใจเชื่อในการทำงาน เชื่อในศักยภาพที่หนูได้เรียนรู้มา
แล้วจริงไหมสมมติว่าถ้าพลอยมาจริงๆนี่คือจะเป็นอีกตัวเต็งที่น่ากลัวเหมือนกัน
มันน่ากลัวมากอยู่แล้วพลอยมันน่ากลัวอยู่แล้ว จริงแค่ชื่อหนูก็กลัวมันแล้วเพราะหนู
ต้องไปตะล่อมไหมตะล่อมให้นางมาให้ได้
เดี๋ยวอันนี้ออกไปเมื่อไหร่ถ้ามันไม่มามันโดนแน่
เออคือตอนนี้เจรจาไปถึงขั้นไหนกันแล้วคะ
ไม่พลอยบอกว่ามึงอย่าบังคับกูสิดูก่อนให้ให้โอกาสกูก่อนก็ก็แล้วแต่พลอยได้ข่าวพลอยจะไปลงจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งในภาคกลางก็
อ้าว
ก็ไปเหอะก็ไปเลยแล้วเดี๋ยวก็ <laughs> พลอยถ้าพลอยไปเสร็จแล้วแล้วโอเค
เออ
ผลจะเป็นไงถ้าพลอยได้ชนะก็ยินดีด้วยแต่ถ้าพลอย ยังแบบเออไปไม่ถึงฝันก็มองหาเพื่อนคนนี้ได้
ยังมีเวลาอยู่ให้พลอยได้ตัดสินใจ
แต่ดูแต่หนูไม่รู้ว่าจังหวัดนั้นเขาประกวดเมื่อไหร่ ถ้าประกวดต่างชั้นฉันก็ไม่สนใจฉันก็ไม่รอเธอเหมือนกันเอ
อ๋อ เออ
อ
คือตอนนี้เจรจาโอกาสที่พลอยจะมาจังหวัดสามจังหวัดเราอ่ะกี่เปอร์เซ็นต์คะ
โทรเมื่อคืนเลยหนู
อ่า
อ่า
ว่าห้าสิบห้าสิบ
อ่า
มันต้องมา มันต้องมา เอ้ย ไม่รู้
คือถ้าเขามาไม่ถ้าเขามาเขาจะรู้ใจกับเราในการทำงานถูกไหมเขาจะรู้ใจในการทำงานกับเราถ้าเขามา
ไม่ ทำไม ฮะ ใช่ แล้วทำงานง่ายด้วย อยากให้พลอยมองเป็นเป็นอีก choice หนึ่งเพราะว่าเพื่อนกับเพื่อนทำงานด้วยกันง่าย
อืม
แต่ถ้าว่าเกิด ถ้าเกิด ถ้าเกิดพลอยอยากได้อะไรเราก็จะหามาให้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าไม่อยากบอกพูดเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวจังหวัดอื่นเขาจะแบบอะไรอะไรอะไรกระซิบอะไร
อืมต่อ ไวมาก
พูดมาเลยอยากฟังด้วย
ได้อ่ะอันนี้เรื่องงานเสร็จแล้วเนาะขออนุญาตถามดราม่านิดนึงได้ไหม
มีอีกไหม ฮะ
ขออนุญาตถามดราม่านิดนึง
ถามดราม่าเรื่อง
นิดเดียวนิดเดียวเขาบอกว่านำชลพรหายโกรธแล้ว
ไม่รู้ไม่คุยกับมัน ก็มันกดไม่คืออย่างงี้เอ้ยลืมเรื่องน้ำไปเลยเนาะจริง ๆ ก็แบบ
เขาหายโกรธแล้ว
หายคนแล้วแล้วน้ำออกมาพูดบางทีมันทำให้เราเสียหาย อันนี้พูดจริง ๆ นะ
อืม
คือ น้ำตอนที่อะไรนะ
อะไรนะ
เปล่า
ใช่ ก็มันจะมีเมื่อปีที่แล้วหรือปีก่อนไม่รู้ที่พี่พี่ปอเปียะโทร
อ่า
โทรใน Facebook แล้วดึงน้ำหนูกับพี่ปอเปียะคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็ดึงน้ำเข้ามาอยู่ในคอ แล้วก็คุยหนูก็บอกว่าเออกูขอโทษบาบาบาก็คุยกันดีปกติ แต่พอมันมีดราม่ามึงจะเอาชื่อกูไปทำให้มึงมีชื่อเสียงเพิ่มมันก็ไม่ถูกปะ คือการเราเราเราเคลียร์กันแล้วแล้วอ่ะมึงจะโกรธอะไรกูให้มึงก็จัดงานแต่งใหม่สิกูจะได้ไปโอเคไหมน้ำหรือยังไงไม่หนูก็รู้สึกว่าเออก็ขอบคุณที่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 แบบหายโกรธแต่ว่ามันก็เป็นความผิดเราที่เราไม่ได้ไปแต่เราก็พูดไปแล้วแต่ไม่สามารถพูดออกสื่อได้เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
ซึ่งน้ำก็รู้ใครก็รู้เออก็ก็แล้วแต่จะยังไงก็ไม่เป็นไรสงสัยก็หนูว่านะเออวัน final ก็ถ้าเกิดสมมติโกรธแล้วไอ้หายโกรธแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญมาโอเคไหม
เออ
อยากมาไหมจะได้เชิญ
งั้นเราต้องแชทไปหาเลยไหมตอนนี้เลยไหม
มันมันยังไม่ unblock หนูเลย
เอาเหรอ
อ๋
ทุกวันนี้เออ
ไม่ปลดบล็อก
อ
เออไม่ปลดบล็อกเป็นไรนักหนาฮะ
คือจริงๆแล้วเราได้คุยกันหลังไมค์เคลียร์กันแล้ว
เข้าใจ และหนูก็เออช่วงที่มีดราม่าหนูก็ถามมันไปว่าอะไรวะทำไมคนมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วมันก็บอกว่ามีคนถามไงเนี่ยหลังไม่ไม่ไม่รู้ว่าคุยดีหรือไม่ดีสำหรับมันแต่รู้สึกว่ามึงจะเอากูไปทำให้มึงมีแสงเพิ่มอีกทำไมกูก็เสียหายมากพอแล้วมึงยังไม่พออีกเหรอเหยียบย่ำกูเนี่ยฮะเข้าใจไหมหนูก็รู้สึกว่าไม่เป็นไรอืมเขาจะโกรธหรือว่าไม่โกรธก็ไม่เป็นไรการทำงานคือต่างคนต่างทำงานไปแต่ฉันน่ะฉันไม่มีสิทธิ์โกรธเธออยู่แล้วฉันรู้ว่าฉันผิดแต่ว่าเธอจะเอาไงอ่ะคือจะจะจะแบบทำแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร่แต่หนูไม่รู้นะว่าปัจจุบันเป็นไงถ้าเจอกันก็
ก็เขาตอบสื่อว่าหาย
อะไรนะ
เขาตอบสื่อว่าหายโกรธแล้ว
หายโกรธแล้วก็หยุดหยุดหยุดแกล้งกูได้แล้วได้ไหมมันไม่สนุกน้ำฉันเออ
เออ
ไม่ได้คุยกันนานยังคะ
ก็คุยกันอยู่อะในแชทในเนี้ย
แล้วเขาบล็อกอะไรเราอ่ะ
อืม
เราคุยแชทแล้วเขาบล็อก
ไอจีมันยังไม่ unblock หนูเลย
อ๋อ
อ่า
จะ unblock เมื่อไหร่
อ่ะ
หายโกรธแล้วไปไป unblock เลยถ้าหายโกรธคือ unblock
เอาเป็นว่าอาจจะมีซีนในเวทีมันประกวด
จะมาไหม
อ่า
ถ้ามาก็จะเชิญ
เออ
เออถ้าไม่มาก็ก็จะเชิญอยู่ดี
อ่าเออ
เนอะ เอ
โอเครู้เรื่อง
อ เขาเป็นสปอนเซอร์นะ
อ๋อเหรอ
น้ำเขาเป็นสปอนเซอร์นะคะเชิญเป็นสปอนเซอร์เลย
ได้เราเป็นพีดีเรา มันจะมามา
เออ
มันน้ำ
เออ
น้ำเราก็ <laughs> เธอหายโกรธฉันแล้วฉันก็อยากแบบว่าเชิญเธอมาเป็นสปอนเซอร์ support พี่คนนี้หน่อยตอนเธอประกวดฉันยัง support เธอเลยฉันยังเดินไปบอกหลังเวทีเลยว่าเนี่ยเธอเธอควรจะ
เออ
unfollow พี่ที่มงแต่ละปีด้วยนะน้ำไม่ได้ทวงบุญคุณนะแต่มาช่วยแบบเป็นสปอนเซอร์ให้กับเราหน่อย
เออ
นะคะนี่ดราม่านิดเดียวเหรอไม่นิดนะเนี่ยเยอะอยู่นะ
โอเค อืมโอเคเคลียร์ละเคลียร์
เชียร์ละ
เคลียร์ชัดเจน
ขอบคุณค่ะขอถ่ายรูปหน่อยนะคะเจเจ
ตอนนี้ตื่นตลอดแล้วนะคะ
ตื่น